สวัสดีครับทุกๆ ท่านนะครับที่ติดตามหนุ่มกัมพูชานะครับผม วันนี้ก็นำสูตรหวยลาวพัฒนามาฝากเพื่อนๆ นะครับ นี่ก็สถิติงวดวันที่ 11 นะครับ ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ วันที่ 11 เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับผม ครับ นี่งวดวันที่ 14 นะครับ วันที่ 14 ตุลานะครับ เข้า 96 ตรงๆ นะครับ 96 ตรงๆ นะครับ งวดวันที่ 18 วันจันทร์นี้ก็มาแล้วนะครับ หนุ่มกัมพูชาก็ทำมาแล้วนะครับ วันที่ 18 ตุลาครับผม แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ หนุ่มกัมพูชา เลขเด่นวิ่งรูด 1 กับ 6 นะครับ รอง 8 นะครับ เลขในสูตรก็มีประมาณนี้นะครับ หกตัวเหมือนเดิมนะครับผม ครับ ถัดลงมาก็หนุ่มกัมพูชาทำการจับชุดสามตัวนะครับ มาสามชุดแล้วก็มีเบิ้ลห้ามอีกสามชุดนะครับ ถ้าชอบก็ตัดเลนสองตัวด้วยนะครับเพื่อนๆ ครับ ถัดลงมาก็เป็นชุดสองตัวนะครับ บนล่างไปกลับนะครับ ชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้นนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม ครับ ผิดพลาดก็กราบขออภัยทุกๆ ท่านด้วยนะครับ ไม่มีใครรู้ได้ว่าหวยมันจะออกตัวไหนนะครับผม นี่ก็เป็นแค่สูตรแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ชุดสามตัวนะครับ ชุดสามตัวก็มีประมาณนี้นะครับ 279 168 961 ชุดเบิ้ลห้ามก็ 779 667 116 นะครับ สองตัวบนล่างก็มีประมาณนี้นะครับ 12 17 19 16 62 67 69 92 82 87 89 81 นะครับ ขอให้ทุกๆ ท่านโชคดีนะครับ ถูกรางวัลหวยลาวไปพร้อมๆ กันนะครับ ครับ มีแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปถัดไปนะครับ กราบสวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีครับ